ท่านบุญชัยยังไม่มานะครับท่าน ธีรชัยแสนแก้วก่อนนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมต้อง ขออนุญาตในการที่จะร่วม อภิปรายของคณะกรรมการที่พิจารณาศึกษากฎหมาย มาตรการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้าในประเทศไทย กับผมได้รับฟังนะครับผมมีความสนใจในเรื่องนี้มาโดยตลอด เพราะคราวที่แล้วสสส มา รายงานที่นี่ผมก็ได้มีการ พูดเรื่อง บุหรี่ไฟฟ้าด้วย นะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันโดยตรงที่พวกท่านได้ไปศึกษามานี่ผมเห็นด้วย ในหลายๆเรื่องนะครับอยากจะขอกราบเรียนประเด็นแรกนะครับว่า ในรายงานฉบับนี้เป็นการศึกษากฎหมายและมาตรการในการป้องกันปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้า ที่ทุกวันนี้มีปัญหานะครับมันมีปัญหาที่กัดกินสังคม เหลือเกินครับท่านประธานครับโดยเฉพาะเด็กๆเยาวชนซึ่งเป็นที่ทราบกันดีและยังมีการศึกษาข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลเพื่อเสนอให้มีการปรับปรุงและมีการแก้ไขกฎหมายในสภาพปัญหาที่ จะต้องใช้บังคับ ใช้ให้มันเป็นจริงเป็นจังในการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเอาเป็นเอาจริงเอาจังนะครับท่านประธานครับ เพียงแต่กับผมได้เริ่มฟังนะครับเริ่มฟังทั้งท่านประธานและท่านคุณหมอทั้งสองท่านเนี่ยนะครับได้รายงานแล้วก็ได้ผมก็ได้อ่านไม่หมดแล้วครับมันเยอะเหลือเกินแต่ผมก็พอสรุปได้ว่า หลังจากได้รับฟังแล้วเนี่ยทั้งสองเล่ม นะครับก็อ่านบนล่างบ้างอ่านนู่นนี่นั่นบ้างนะครับก็พบว่ามีแต่เรื่องแย่ๆทั้งนั้นนะครับท่านประธานครับ มีแต่เรื่องที่มันเป็นอันตรายมันเป็นโทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าทั้งสิ้นครับท่านประธานครับ อยากจะขอกราบเรียนนะครับโดยเฉพาะข้อมูลต่างๆที่ผมได้ไปค้นมานี่จากราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย นะครับที่มีข้อมูลดีมากครับท่านประธานครับ คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาครับมีการบิดเบือนมีการใช้ข้อมูลเท็จ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้บุหรี่ไฟฟ้าเปลี่ยนจากยา เปลี่ยนจากสิ่งเสพติดที่อันตรายให้กลายเป็นทางเลือกในการสูบบุหรี่ นี่แหละครับ ท่านประธานครับ ท่านได้ยินไหมครับการโฆษณาบุหรี่ไฟฟ้านี่ช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ คือคนในวงการที่ขายอ่ะ คนที่ทำธุรกิจนี้ทั้งนั้นนะครับที่มันบิดเบือนขึ้นมาทั้งสิ้น นะครับแล้วข้อมูลจากคณะแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ยืนยันอีกนะครับว่าไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ใดเลย ที่ยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้าสามารถช่วยให้เลิกบุหรี่ดั้งเดิมได้ ไม่มีนะฮะ ก็ผมอยากจะขอกราบเรียนท่านสสทุกท่านได้เห็นหนังสือไหมผมได้รับหนังสือฉบับนี้ ผมได้อ่านเกือบทุก ตัวอักษรไม่ดีทั้งสิ้นครับทั้งสวทั้งสสได้ รับมาเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ซึ่งในจำนวนนั้นนะฮะ ก็ยังมีในส่วนของ เนี่ยนะครับที่ได้มาวันนี้ก็เช่นกัน ถ้อยแถลงเครือข่ายครอบครัว ปลอดบุหรี่ข้อเท็จ จริงเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสังคมไทย ก็มีนะฮะ ยังมีหน่วยงานต่างๆเยอะแยะนะครับ ที่กระผมอยากจะขอกราบเรียน ชมรมสีขาวจังหวัดอุดรธานี ชมรมสุขะ นะครับเขต8จังหวัดอุดรธานีคลุมตั้งไม่รู้กี่จังหวัดเขาก็ได้มีการรณรงค์ ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่ท่านได้ศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับก็ผมอยากจะขอกราบเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้คนติดบุหรี่ได้ง่ายเพราะมันหาสูบง่ายกว่าเดิมครับท่านประธานครับ มีรสชาติใหม่ๆ นะครับมีรสชาติใหม่ๆมีรสชาติหลายอย่างมีรสชาติที่สามารถให้เด็กสามารถติดได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวนี้นะครับทั้ง Facebook ทั้งโซเชียลเป็นร้อยๆนะครับมีการโฆษณาร้อยๆรสชาติโดยกลิ่นเฉพาะลูกหลานของเราท่านประธานที่เคารพครับมันเป็นสิ่งที่น่าห่วงมาก เพราะอยู่ในวัยที่อยากรู้อยากลอง บุหรี่ไฟฟ้ามันย่อมเป็นตัวกระตุ้นให้พวกเขาอยากสูบ จึงตกอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพต่อสมอง ของพวกเขาอย่างมากเลยทีเดียวครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับนิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นการที่ให้ความสุขแก่เรา แต่มันพ่วงโซ่ผูก ตัวเราไปด้วย เมื่อไรก็ตามที่เราคิดว่าจะหยุดสูบก็จะเกิดการอยาก กระวนกระวายลงแดง และพอเราติดเราก็จะเลิกไม่ได้ เราจะสูบเอาควันเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายไปเรื่อยๆสารเคมีสารก่อมะเร็งร่างกายเราก็แย่ลงแย่ลง ขนาดสูบบุหรี่เฉยๆนี่นะครับ ที่เราเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรยาสูบเนี่ย โรงงานยาสูบที่จะเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเนี่ยตั้งมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดครับสังกัดกระทรวงการคลังณวันนี้ ก็ขายไม่ได้แล้วฮะ ขนาดสูบบุหรี่เฉยๆยังเป็นโรคปอดเลยครับถามหมอดูท่านที่รายงานไป นะครับเป็นโรคปอดตายมะเร็งปอดครับท่านประธานบุหรี่เฉยๆนะครับในประเด็นนี้ครับนอกจากรัฐบาลจะเร่งกวาดล้างจับกุมผู้ขายบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว ซึ่งผมชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีน้องน้ำครับ จิราพรสินธุไพร ภายใน15วันจับได้200เกือบไม่ใช่200 3,000 กว่าคดี ผมอ่านตามสื่อเหมือนที่พวกท่านอ่านตามสื่อแล้วครับ และจับเงินได้ท่านนับเป็นเงินก็เยอะพอสมควร นะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนจังหวัดอุดรธานีจับได้800กว่า นะครับ800กว่าตามนโยบายของนายกเมื่อจับทั้งประเทศนั่นแหละ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมอยากจะขอกราบเรียนว่าการจับกุมนี่นะผมก็ต้องการอยากจับฝากไปด้วยนะครับว่าฝากผู้บริหารที่ท่านจะต้องฝากไปเช่นเดียวกัน ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างจริงจังเนี่ยครับผมต้องให้กำลังใจและก็ผมอยากให้ท่านเร่งจับพวกที่มันบิดเบือน บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าดีอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ มันเป็นข้อมูลเท็จที่แอบอ้างหลอกลวงสรรพคุณของบุหรี่ไฟฟ้าเหมือน พวกนี้ก็เหมือนกันครับไอ้พวกโฆษณาเนี่ยไปจับมันด้วยไม่ใช่ว่าจับแต่ของนะครับเอาโทษมาตามโทษกฎกติกาก็ไม่ได้มีเป็นจริงเป็นจังนะครับมีกฎหมายซึ่ง2 3 4กฎหมายก็เอาไปใช้ศุลกากรบ้างคุ้มครองผู้บริโภคบ้างท่านประธานครับประเด็นที่สองครับผมอยากขอกราบเรียนนิดนึงครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ท่านประธานที่เคารพครับในรายงานฉบับนี้ยังบอกอีกนะครับว่า ประเทศไทยมีมาตรการทางกฎหมายห้ามนำเข้าและห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า แต่ก็พบครับนะครับว่าการแพร่ระบาดการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามีแนวโน้มสูงขึ้นในหมู่เด็กและเยาวชน ผมอยากจะขอกราบเรียนนะครับว่าที่อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีของผมเนี่ย ได้มีการรณรงค์นะครับ บุหรี่ไฟฟ้าสูบแล้วติดชีวิตเปลี่ยน นี่นะครับมีเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจำนวนมากโดยเฉพาะเด็กเนี่ยนะมีการอยู่ชักชวนเพื่อนฝูงเข้าไปอีก มีเด็กประถมปลายครับนี่สรุปมาแล้ว นะครับป.5 ถึงป.6 และมีสูบจำนวนมากขึ้นมากขึ้นจนถึงม.1 ครับแต่พอม.2 ม.3 จำนวนผู้สูบก็เริ่มลดลงนะ ปัจจุบัน นักเรียนหญิงสูบมากกว่านักเรียนชาย นะครับ ผมอยากจะขอกราบเรียนนะครับว่าข้อสังเกตในการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ที่ห้าเสือที่รายงานสสมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอ นะครับนายอำเภอตำรวจ กระทรวงศึกษาสาธารณสุขห้าเสือเนี่ยอารมณ์จะฉุนเฉียวหงุดหงิดเสื่อมเศร้าเก็บกดพฤติกรรมเปลี่ยนใหม่ ขอบตาคล้ำดำเขียว คนสวยๆก็ขี้เหร่ครับท่านประธานที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมอยากจะขอกราบเรียนว่าเราต้องเอาอย่างจริงจัง นะครับเอาทุกหน่วยงานเข้ามาว่าตั้งแต่วันนี้ณวันนี้พูดหลังจากพูดวันนี้ ฝ่ายบริหารต้องจัดการให้แล้วเสร็จ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านบังคับบัญชาโดยตรงอยู่แล้วและต้องดำเนินการทุกกระทรวงต้องดำเนินการฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจต้องเอาให้ราบคาบ และคนที่นำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนๆเนี่ยนะฮะ ต้องเอาปราบปปงเพื่อมือจี้เนี่ยนะ ต้องยึดทรัพย์ให้หมดต้องตรวจสอบต้องพวกบัญชีต่างๆที่มันทำความชิบหายกับเยาวชนไอ้พวกผู้ใหญ่ไม่เป็นไรครับมันใกล้ตายแล้ว นะแต่พวกเด็กๆเยาวชนที่ไม่รู้อีโนอีเนเนี่ยมันมีปัญหานะครับอยากจะขอกราบเรียนว่า กับผมเห็นด้วยกับข้อเสนอของรายงานของท่านนะครับ ที่บอกว่าจะต้องมีกฎหมายพระราชบัญญัติที่กำหนดเพื่อ ควบคุมป้องกันและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน กับกฎหมายที่เอาไว้ปราบปรามยาเสพติดนั่นแหละครับ
ครับ
หลังจากบุหรี่ก็ไปกัญชากัญชาก็ยาบ้า นะครับยาบ้าแล้วก็อื่นๆไอเอยต่างๆเฮโรอีนจับได้เมื่อ2 วันก่อนที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความชิบหายของประเทศเพราะนั้นกับผมขอขอบคุณคณะกรรมการที่ท่านได้ศึกษาและเราจะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นกำหนดโทษสูงๆและเฝ้าระวังการจำหน่ายออนไลน์และมีการตรวจตาการนำเข้าอย่างเข้มข้นกับผมเชื่อนะครับว่าการเอาจริงเอาจังกับปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเราจะต้องช่วยลูกๆหลานๆไม่ให้ตกเป็นทาสของบุหรี่ไฟฟ้าไม่ต้องตกเป็นทาสของยาเสพติดต่อไปในอนาคตขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับท่านพันทิน